ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ขอฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับก็คืออย่าลืมไปกดไลค์ที่เพจ Facebook ผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยแล้วก็ผมมีหลายช่องทางมากนะทั้งโซเชียลต่างๆก็ลืมไปฝากกดติดตามผมด้วยนะครับก็ขอรับชมครับผม
I do the best, and deep within my mind, you know I'll always manifest it.
ครับโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอยู่กับอีกเช่นเคยอยู่กับรายการช่อง MIB and FBS อีกเช่นเคยนะครับโอ้โหนี่ครับโปรเจกต์ในตำนานทุกคนอาจจำได้หรือเปล่านะผมบอกตามตรงว่าเอาแล้วพี่จะกลับมาทำทำไมหรอครับเนี่ยใช่ครับไม่ต้องแปลกใจหรอกครับช่วงนี้เพราะว่าอะไรที่ผมกลับมาทำเนี่ยก็บอกตามตรงว่าทุกคนอาจจะคิดถึงโปรเจกต์ที่เป็นต้นกำเนิดที่ผมได้แรงบันดาลใจจากที่คิดถึงทุกวันนี้ก็คือโปรเจกต์ Roblox ล่าสัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับใช่แล้วครับ ซึ่งไอ้โปรเจกต์เนี้ยคือผมบอกตามตรงนะครับว่ามันจะมีทั้งสองหน่วยนะอย่างเช่นหน่วย MIB สอง แล้วก็หน่วย FBS นะครับหน่วย FBS นี่ผมตั้งมาเองนะแล้วก็ไอชุดอันนี้นะผมก็เอามาตั้งเป็นหน่วย FBS นั่นเองนะเป็นชุดของพี่คัชชาวัตถุเพนะเป็นเสื้อของยูทูบเบอร์นั่นแหละที่ใช้ในสมัยก่อนแต่ตอนนี้พี่คัชชาเขาน่าจะใช้เขาอาจจะทำเสื้ออื่นขายไปแล้วไงอาจจะเป็นเสื้อแบบอาจจะเท่อยู่นะแต่บางทีเสื้อนี้ผมว่าน่าจะเท่สุดแล้วนะก็คือเป็นเสื้อแบบหน่วยทหาร เอ็กซ์ ดี ก็ว่าได้นะเออนั่นแหละเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับผมบอกเลยก็ผมบอกตามตรงว่าผมก็กลับมาทำอีกรอบเนี่ยก็อยากให้ทุกคนหายคิดถึงกันไปก่อนชั่วคราวนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังที่ผมมีโปรเจกต์ใหม่แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ล่าไมครับสองแล้วก็โปรเจกต์ล่า จี ดี เอ Sand นะที่มีคนหลายๆคนต้องทำอย่างแน่นอนนะแต่คลิปนี้นะผมก็กลับมาทำแล้วนะผมก็กลับมาทำชั่วคราวนะซึ่งโมเดลนี้ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะก็คือเป็นโมเดลศัตรูผมยังไม่เปลี่ยนก็จะเป็นโมเดลเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวซึ่งเนื้อเรื่องจะเป็นไงต่อไปนั้นได้เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคนะครับ เราก็ได้รับบทเป็นหน่วย เอฟ บี เอส นะครับ แล้วก็จะมีพวก robot นะกำลังยืนกระโดดโลดเต้นไปมานะครับ โอ้โห เดี๋ยวนั้นนี่หน่วย เอฟ บี เอส ยืนเฉยๆไม่ทำหาอะไรเลยเนี่ย เฮ้ยว่าไงพวกสวัสดีว่าไง สวัสดีแล้วเองเป็นไงบ้างล่ะช่วงนี้ อ๋อ ฉันก็รู้สึกดีอะนะนาย ขอบคุณนะ ขอบคุณอะไรเหรอนาย โอ้โห เฮ้ยสวัสดีเธอ เธอทำไมต้องมายืนเฉยๆตรงนี้นะทำไมเธอถึงไม่ไปทำหน้าที่เนี่ยอ๋อ พอดีฉันก็ยืนชมวิวอยู่อะนะ โหยืนชมวิวเฉยเลย เออ ก็ช่างแม่งไปเถอะนะ เราไม่สนใจมันหรอก มาตอนนี้มีบอสหน่วย เอฟ บี เอส เนี่ยได้มาให้ผมมาทำงานนี้อีกแล้วนะ หลังที่หน่วย เอ บี บี ได้ทำการไปทำงานไปแล้วใช่ไหม ผมก็จะกลับมาทำอีกรอบนะครับ ปะงานอะไรเหรอครับท่าน อุ้ย ตอนนี้มีหน่วย เอฟ บี เอส แล้วก็หน่วย B อยู่ตรงนี้เต็มเลย แล้วก็จะมีพวก Lucky Block ที่ยังไม่เปิดเลยนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรข้างในนะครับ แล้วบอส เอ บี เอส อยู่ไหนครับท่าน บอส เอ บี ครับ อะไรเหรอครับ แล้วบอส เอ บี เอส หายไปไหนเหรอ อ๋อ บอส บี เอ บี เอส เหรอ ก็เขาอาจจะไม่ว่างนะ เอา เดี๋ยวผมลองหาเขาก่อนแล้วกันนะ เขาอยู่ไหนกันแน่เนี่ย อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอเคครับบอส บี เอ บี เอส โอ้โห ผมก็หาท่านตั้งนานเนี่ย ผมเพิ่งมาเจอท่านเนี่ย เออ โอเค แกคนเดิมคนเปลี่ยน สวัสดีหน่วยหน่วยมือใหม่ทุกท่านด้วย ก็คือหน่วยแกคือหน่วยใหม่ เอ บี เอส ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ ผมคือหน่วย เอ บี เอส มือใหม่อะครับท่าน นั่นแหละ โอ้โห เดี๋ยวครับท่านทำไมผมทรงผมท่านมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย เอ้าทรงผมฉันก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ โอ้โห ผมนี่อย่างฮาเลยอะมันตลกตรงไหนถามจริง ถ้าถ้ามันเกิดกับแก แกจะคิดว่าตลกอีกไหมเออ ขอโทษครับท่าน นั่นแหละ โอเคนะมันเป็นช่วง April Fool Day วันโกหกไง แล้วก็เล่นมุกแบบนี้แหละครับท่าน อ๋อเหรอ ใช่ไง อย่าไปซีเรียสเลยครับท่าน โอเค อ่ะ หลังที่กู หลังที่มึงนอกเรื่องมานานแล้วเนี่ย กูบอกตามตรงเลยว่า กูจะมีงานให้มึงทำนะ ซึ่งงานเนี้ยคืองานเลยครับท่าน ใช่แล้วได้ข่าวว่ามันมีไอ้ Skibidi Toilet มันกลับมาอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ หน่วย เอ็ม ไอ บี มันหน่วยเราเป็นหน่วย B เราไปปราบมันแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันกลับมาอีกแล้วเหรอครับท่าน อ๋อ ตอนนี้มันได้ข่าวว่าหน่วย เอ บี บี เนี่ยถึงแม้จะปราบไปแล้ว แต่สุดท้ายมันก็กลับมาได้อยู่ดีนะ เพราะว่าอะไรมันยังมันตายไม่สมบูรณ์นั่นเองครับ จริงเหรอครับ ใช่แล้วครับ ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของหน่วย เอฟ บี เอส นั่นเองนะที่ต้องไปปราบมันนะครับไอ้เหี้ย Skibidi Toilet มันยังไม่ตายอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวกะหน่วย เอ บี บี เขาปราบไปแล้วนะ มันยังไม่ตายเหรอ ต้องเป็นหน้าที่ เอ บี เอส แล้วทำไมไม่ ไม่ให้หน่วย เอ บี บี ไปปราบมันล่ะอ๋อหน่วย เอ บี บี เขาก็ทำหน้าที่หนึ่งอย่างไปแล้วก็ต้องเป็นหน้าที่ของ เอ บี เอส บ้างสิเพราะว่าหน่วย เอ บี เอส เนี่ยเรายังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะเราก็ยืนเฉยๆไปวันๆเนี่ยเราจะมีเราก็เป็นแค่เป็นหน่วยที่โคตรไร้ประโยชน์สิ้นดีเลยแล้วเราจะมาเป็นหน่วยพันธมิตร เอ บี บี ทำไมถามจริงเราก็ต้องช่วยเหลือกันและกันสิสลับหน้าที่กันไปเพื่อทำหน้าที่กันไปนั่นแหละนะอ๋อเหรอครับท่านใช่แล้วไง โอเคนะ ฉันก็มีให้งานเจ้าแค่นี้โอเค นายไปทำไปปราบสัตว์ประหลาดไม่ชั้นหน่อยแล้วกันถ้านายปราบได้เนี่ย บอกเลยว่าเงินแกจะเข้ามาไหลในกระเป๋าแกอย่างแน่นอนกี่บาทครับท่านประมาณ เงินเนี่ยโบนัสสูงสุดที่ เอ บี บี จะจ่ายมาให้เราเนี่ยก็ประมาณสองร้อยล้านทีเดียวโอ้โหสองร้อยล้าน Robux เลยเหรอครับใช่เหรอครับเยอะเลยทีเดียวขอให้นายโชคดีกันแล้วกันกับงานนี้นะโอเคครับครับท่านรับทราบครับ โอเค โอ้โหผมก็ขอเอาเงินหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าช่วงนี้ร้อนเงินอย่างมากนะครับ เราล่าสัตว์ประหลาด ก็ได้เงินเยอะด้วยนะแล้วมันมีอีสเตอร์มาจากไหนครับเนี่ยโอเคครับเราก็ก็ต้องรอให้ฮอกำลังเสริมมารับเรานะ โอเค นายรออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันจะไปรับนายโอเคไหมโอเค รอไปก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับเราก็ได้กลับมาที่เกิดเหตุแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นเมืองลอยฟ้าในตำนานของเราอีกเช่นเคยนะครับโอ้โหนี่เหรอครับมันกลับมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอครับจริงเหรอครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามันเฮ้ยนี่ไงมันกลับมาแล้วชมไอ้เหี้ย Skibidi Toilet ว่ะเฮ้ยมันกลับมาแล้วครับผู้ชมผมบอกตามตรงเลยว่าแม่งกลับมาแล้วว่ะ holy shit มันกลับมาแล้วอ่ะผู้ชม โอ้โหคราวนี้ไม่รู้ว่ามันจะโหดขึ้นหรือเปล่าหรือมันอาจจะกระจอกเหมือนเดิมก็ว่าได้นะครับ มาเลยเราเตรียมอาวุธรอไว้เลยนะครับเราจะเอาไม้เบสบอลท่อแล้วก็คาตานะของเรามานะครับ ซึ่งเรามีอาวุธหลายอย่างเยอะแยะมากนะที่เราจะไปเล่นกับมันนะมาเลยอันดับแรกนะผมจะทำการเล่นคาตานะกับแม่ก่อนเลยฟุบเออเป็นไงกองทัพ Skibidi Toilet เหรออะไรของมึง มึงไม่รู้จักเลิกลาสักทีนะเจ้าอ่ะเฮือ บอกตามตรงเลยว่ากูมึงฆ่าคนอย่างกูไม่ตายหรอกไหนว่าคือลูกน้องของมึงไม่เห็นมีลูกน้องหาเลยลูกน้องมึงก็กระจอกมากครับไม่เห็นมีบอสโผล่มาเลยชม อันนี้น่าจะเป็นบอสใช่ไหมครับผู้ชมน่าจะใช่ครับเป็นบอสกำลังสู้กันอย่างเมามันอยู่นะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสู้อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับเราก็สู้พวกกระจอกไปก่อนแล้วกันแล้วก็เจอท่อ พี วี ซี กูหน่อยเป็นไง เอาให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึงไปเลยนะมาดี มาดีครับแน่จริงก็เข้ามาดีครับ แน่จริงก็เข้ามาดีเอ้ามึงพุ่งหนีทำไมอ่ะ หนีทำไมแน่จริงก็มาสิ โอ้โหพวกมึงก็น่าจะกลัวน่าดูดูทรงแล้วโหคิดว่าจะแน่ครับกองทัพ Skibidi Toilet แม่งกระจอกจริงนะครับคิดว่าจะเก่งครับไม่เห็นจะเก่งสมคำล่ำลือเลยมึงเจอไม้เบสบอลกูหน่อยแล้วก็ซ้ำครับอื้อ อื้อแล้วก็ฟาดหัวแล้วก็ฟาดหัวอื้ออื้อ อื้อเป็นไงเป็นไงสะสมหรือยังที่ฆ่าคนอื่นเป็นผักเป็นปลาต้องให้หน่วย เอฟ พี เอส มาช่วยมึงไม่ ตายสักทีกูก็ต้องมา มา นั่นได้กิจศพให้มึงนี่นะไอ้ Skibidi โหแม่ง Skibidi มันไม่ตายง่ายๆนะครับ มาเราเล่นอาวุธเพื่อความหลากหลายด้วยนะเราก็จะเล่นอาวุธนี่ครับอาวุธที่เรามีนะที่เราสามารถจะต่อกรมันได้นะครับมึงเจอปืนเลเซอร์กันกูหน่อยไหม เอาเลเซอร์ minigun กูไปแดกเป็นไง ดูดิครับว่ามันจะตายหรือเปล่า โอ้โหยิงขนาดนี้แม่งไม่ตายแล้วชมคือมึงจะอึดไปไหม มามึงเจอหมัดหน่อยไอ้เหี้ยหมัดนี่แม่งใช้งานไม่ได้ครับ มามึงเจอดาบดำในตำนานกูหน่อยเอาดาบดำกูไปแดกเป็นไง เป็นไงมึงเจอดาบดำกูที่วิ่งเร็วกูหน่อยเป็นไง แน่จริงก็จับฉันให้ได้สิ <laughs> มึงยังไม่มีปัญญาตามกูเลยไอ้กระจอก เอามึงไม่สู้กูแล้วหรือโหคือมันมันตายห่าแล้วเอาง่ายครับอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ยมึงสู้กูหน่อยดิไอ้ Skibidi โหไม่เห็นจะเก่งสมคำล่ำลือแล้วแม่งกระจอกจริง นี่เหรอครับที่เขาโหดหน้าโหดหนาไม่เห็นจะโหดสมคำล่ำลือแล้วโชว์แม่งกระจอกมากครับ มาดิ Skibidi Skibidi เหรอ Skibidi เหรอ ชื่อมึงก็พิสดารแล้วนะ Skibidi Toilet อีอ่ะมาดิมึงเจอดาบคาตานะกูหน่อยก็คือดาบดำในตำนานของเรานะครับมาดิไอคนหัวส้วมในตำนาน กูกูนี่อย่างฮาไอ ไอหัวหน้าไอหน้าแม่งเลย ใครเป็นคนคิดว่าเอาคนเอาเอาคนแม่งมาอยู่ในโถส้วมกูนี่ฮาชิบหายเลยมาดิ Skibidi มึงเจอดาบคาตานะกูหน่อยนี่ไงเจอดาบคาตานะกูหน่อยซ้ำไม่ดีซ้ำไม่ดีซ้ำไม่ดีแม้มึงจะมาหลายตัวโหอึดมากไอ้เหี้ยอึดเกิน อึดอึดไปไหนอึดไปไหนครับพี่ จะอึดอีกนานไหมโอ้โหแม่งอึดมากตรงคือผมเล่นอาวุธอะไรกับมันแม่งอึดจริง มามึงเจอปืนเลเซอร์ minigun กูหน่อย เป็นไงเอาปืนเลเซอร์ minigun กูไปแดกเป็นไงมึง อ้าวติดกลับก็เสร็จกู เสร็จกูนี่ครับเอาปืนเลเซอร์ minigun กูไปแดกหน่อย ถึงแม้มันจะทำอะไรไม่ได้ก็จริงแต่กูลองยิงมันสักครั้งมันก็ตายหาเองนะครับ มาเลย เดี๋ยวดูดิครับเลือดมันจะลดหรือเปล่านะผมยิงไปขนาดนี้เลือดแม่งต้องลดแล้วนะครับ มึงเจอปืนเลเซอร์ minigun ของ เอ็ม บี บี หน่อยเป็นไง ถึงแม้มันจะทำอะไรมึงไม่ได้แต่กูก็ขอยิงมึงก่อนแล้วกันโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลยเอาง่ายครับปืนเลเซอร์แม่ง minigun แม่งกระจอกจังวะ คือผมยิงขนาดนี้แม่งต้องตายหานะไอ้นี้แม่งไม่ตายเลยอ่ะ มึงก็โอดเกินคนเนาะ อืดไปไหนครับพี่ มามันก็ได้สาบสมที่มึงทำกับคนอื่นไว้อะ ขนาดหน่วย เอ็ม บี ไปปราบมันแล้วมันก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับเราต้องเป็นหน้าที่ของ เอ บี เอส ที่ต้องมาปราบคนอย่างมึงเนี่ยแล้วก็เจอดาบดาบดำในตำนานกูหน่อยมาดิ อี บี ดี เหรอ กี บี ดี เหรอครับ มาดิแล้วก็เจอเลื่อยไฟฟ้ากูหน่อยไหม เอาเลื่อยไฟฟ้ากูไปแดกเป็นไง เจอเลื่อยไฟฟ้ากูหน่อยแทงรัวเป็นไง ไง เลื่อยตั้งตัวดิ <laughs> น่าจะแน่ครับเอา มันหายหัวไปไหนวะ หรือมันโดนเลื่อยไฟฟ้าเราตายห่าไปแล้ว เอามันหายไปไหนอะชม เอาอยู่นี่เองหาตั้งนานแม่งแอบซะเนียเลยมึงมาดิเจอเลื่อยไฟฟ้ากูหน่อย เอาเลื่อยไฟฟ้ากูไปแดกเป็นไง Skibidi โอ้ยเฮีย Skibidi แม่งมี skill วิ่งเร็วชมแม่งโคตรโหดว่ะเฮียมันมี skill วิ่งเร็วด้วย อะไรของมันวะมาดิ Skibidi เจอเลื่อยไฟฟ้ากูหน่อยแล้วก็เจอคันตนะกูหน่อยโอ้โหเอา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  Skibidi มึงไปไหนอะโอ้โหแม่งมี skill วิ่งเร็วด้วยชม แม่งโหดจัดจัดว่ะมาดิ Skibidi แน่จริงก็ลุกมาสู้กับฉันดิไอ้กระจอกเอือเป็นไงโอ้โหแม่งอึดเกินอ่ะ คือมึงอึดไปไหนครับพี่ผมฆ่าไปกี่แม่งก็ไม่ตายมึงอึดไปไหนเนี่ยอืมเป็นไง แล้วก็เจออาวุธกูมีอาวุธหลากหลายให้มึงเล่นมากนะครับ มีทั้งไม้เบสบอลนะครับมีเยอะแยะเลยครับ ผมก็กลับมาทำอีกครั้งนะหลังที่ผมไม่ได้ทำมานานเลยเนี่ยก็กลับมาให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึงกันเล่นๆก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะได้มีอาจจะมีคอมอาจจะเอาไปแก้โมเดลใหม่ก็ได้นะมาดิ มาเจอดาบขัดดาบเจอมีดกูหน่อยนี่จวกเป็นไงเจอมีดกูหน่อย ปุ๊บจวกไปดิจวกไปดิจวกไปดิ จวกไปดิคือมีคนถามว่าทำไมพี่ถึงไม่ใช้ปืนไปสู้กับมันล่ะผมบอกตามตรงว่าคือปืนบาง คือปืนบางปืนเนี่ยผมใช้ไปแล้วคือแบบมันไม่สามารถใช้ได้คือมันต้องใช้ในคอมตอนนั้นไงถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับมาดิ Skibidi มาดิเจอมีดกูหน่อยแทงแบบรัวๆแทงแบบรัวๆแล้วก็เจอไม้เบสบอลกูหน่อยไม้เบสบอลในตำนานของกูหน่อยปุ๊บ ตบแบบรวดรวดไปเลย เออเป็นไงตบแบบรวดเออ แล้วก็ตบแบบรวด เอาให้มันรู้ไปเลยว่าเราอ่ะมันใหญ่กว่ามันด้วยซ้ำครับแม่งอึดจริงนะ Skibidi เนี่ย คือเราไม่สามารถกดชักโครกมันได้นะครับ มาดิ Skibidi มึงยืนเหลืออะไรอยู่อ่ะเจอปืนยิงเหล็กกูในตำนานกูหน่อยเอาปืนยิงเหล็กกูไปแดกเป็นไง <laughs> มันต้องทรมานก่อนตายมันจะเป็นสนุกอะไร มาดิ เจอปืนยิงเหล็กกูหน่อยเอาปืนยิงเหล็กกูไปแดกคือปืนนี่ผมชอบมากเลยนะคือว่าเป็นปืนยิงเหล็กที่ผมชอบที่สุดแล้ว นะครับปืนนี้ผมใช้มาตั้งนานแล้วผมปรับให้มันแบบยิงรัวๆนะผู้ชม ใช่ครับอาจจะไม่รัวมากนะเพราะว่าผมปรับให้มันยิงแบบรัวๆมากขึ้นนะครับ มาดิ Skibidi เจอปืนยิงเหล็กกูหน่อยยิงแบบรัวๆ เพราะว่ากูไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วนะผมจะทรมานด้วยปืนยิงเหล็กของผมนี่แหละ ผมเรียกว่าปืนยิงเหล็กจนชินนั่นน่ะใช่ครับ ไม่ปืนยิงเหล็กนะไม่ใช่ปืนยิงระเบิดนะ ที่จริงมันเป็นปืนยิงเหล็กระเบิดแหละแต่ปืนนี้มันยิงเหล็กฉะนั้นผมก็งงเหมือนกันผมก็เลยเรียกว่าปืนยิงเหล็กคือแบบนี้นั่นเองครับมาดิ Skibidi กูก็จะตายห่าละ กระจอกที่มีเลยมึงอ่ะโอ้โห ครับ มา นี่ จะตายห่าละ มาผมจะปิดฉากด้วยไม้เบสบอลของผมนะครับ มาเลย Skibidi แล้วก็ไม้เบสบอลซ้ำหน่อยเป็นไงแล้วก็ซ้ำซ้ำซ้ำอืม แล้วก็ซ้ำไม่ดีแล้วก็เจอ มีด มีดมีดทำครัวกูหน่อยไหมเจอมีดคอมแบทกูหน่อย นั่นแหละ หามัน เพื่อ ไงเป็นไง ถ้าคลิปนี้ไม่สนุกก็ต้องขออภัยนะคือมันเป็นแนว Roblox เนาะมันไม่ใช่แนว จี ที เอ San จี ที เอ San น่าจะมันกว่านี้นะครับมาดิมาดิมาดิ Skibidi อือกูต้องทรมานก่อนตายกูต้องทรมานก่อนตาย กูต้องทรมานมึงก่อนตายมันจะเป็นสนุกอะไร โอ้โห มันคือมึงไปจุ๊บอะไรของมันวะเนี่ยคือแบบมันไปจุ๊บกันเฉยมึงอย่าบอกว่ามึงเอา Skibidi กับ Skibidi ทำผัวกันหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยทำเมียหรือเปล่าเนี่ยพวกมึงก็เป็นเกย์เนาะไอ้บ้าไอ้เหี้ย Skibidi เกย์ไอ้เหี้ยกูอยากหามาดิมาดิมาดิเอือ เป็นไงตายยังมึงตายยังตายยังแน่จริงก็มาสู้กับกูดิโถไอ้กระจอก ผมบอกเลยแม่งกระจอกจริง โคตรกากเลยครับคิดว่าจะเก่งครับแม่งกระจอกสิ้นดีเลยมาดิมาดิครับแล้วจากนั้นมึงก็เจอปิดฉากด้วย อะไรนะ ฉากด้วยดาบของรุสโซ่หน่อยดาบของ อาร์ บี Battle มึงรู้จักเปล่าเอาดาบ อาร์ บี Battle กูไปแดกเป็นไง เอื้อเป็นไงหายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ปุ๊บอื้อแล้วก็ปุ๊บเอื้อตาย <laughs> มึงเจอดาบ อาร์ บี Battle กูถึงกับหายไปเลยนะครับกระจอกสิ้นดีเลยครับมันเนี่ย โอ้โห คือถึงแม้ผมจะฆ่ามันไปกี่ครั้งนะครับมันก็เกิดใหม่เหมือนเดิมนะครับหรือไม่มันอาจจะไม่เกิดใหม่แล้วนะครับโอ้โหมันยังอยู่กันครบเลยครับ เฮ้ยจริงเหรอวะ ผมฆ่ามันไปขนาดนี้แม่งมันเกิดใหม่แล้ว ผมก็ว่าแหละทำไมผมฆ่ามันไม่ตายสักทีแม่งเอ้ยมึงเจอปืนยิงเหล็กกูหน่อยเป็นไง คือผมไปปรับให้มันสปอนใหม่ไงมันก็เลยแบบทำให้แบบ มันเกิดใหม่อีกรอบไง มาดิมาดิมาดิคือผมไม่สามารถปรับได้ถ้าผมปรับได้จริงป่านนี้ผมถ้าผมมีคอมจริงป่านนี้ผมปรับไปแล้วชมแต่ผมปรับไม่ได้ดิ มาดิ Skibidi กูต้องทรมานก่อนตายครับหรือว่าเราการทรมานแบบนี้มันไม่สะใจพอเราต้องทรมานด้วยปืนยิงเหล็กนะครับยิงตรงหัวแม่งแล้วชม ยิงตรงหัวแม่งไปเลย เป็นไง Skibidi โดนรัวๆดิจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่านะ แต่หวังว่านางหรือนายจะรอดแต่กูไม่ให้มึงรอดง่ายๆหรอก มาเลย โดนสักขนาดนี้เลือดลดเป็นแหกเลยครับ Skibidi โคตรกระจอกจริงครับเอื้อตายไปซะเรียบร้อยครับเสร็จไปแล้วหนึ่งตัวแต่มันก็ยังมาใหม่นะครับ คือมึงจะอึดไปไหนครับเนี่ยกูฆ่ามึงตายไปแล้วไม่ใช่หรอมึงจะเกิดใหม่มาอีกแล้วนะครับคือ Skibidi พวกนี้มันมีไม่จำกัดจริงๆนะ ใช่ครับ มันมาแบบไม่จำกัดเลยเอาง่าย เยอะเกินไป ผมว่าแล้วเราต้องเล่นอะไรสักอย่างแล้วนะเพื่อจะทำการหยุดยั้งมันนะครับ เราต้องทำการเนี่ยเสกปืนจีกันของเรามานะครับและจากนั้นเราก็ ปืนจีกันเนี่ยเราผมบอกตามตรงว่าคือผมมันต้องใช้ในคอมนะคือเราไม่สามารถใช้ในมือถือได้นะครับ เพราะว่าผมเล่นในมือถือไงมันไม่สามารถใช้งานได้ครับต้องเล่นในคอมเท่านั้นโอเคครับเราก็เสกค้อนแบนมาเล่นซะเลยนะครับมึงเจอค้อนแบนกูหน่อยไหม เอาค้อนแบนกูไปแดกเป็นไง เฮ้ยค้อนแบนมันใช้งานไม่ได้วะ เมื่อก่อนมันใช้งานไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โอ้โหมันใช้งานไม่ได้ทุกอันเลยอ่ะ โอ้โหเอ้ยหน้าเลยอ่ะ แบบนี้เราก็ปราบมันไม่ได้ดิ ใช่ครับ เราไม่มีทางเลือกแล้วเราต้องปราบไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะ รีสปอนไปเอง มันไม่ตายสักทีนะเฮ้ย เจอค้อนแบนกูหน่อยทีนี้มันจะตายเปล่า ผมใช้ค้อนแบนมันก็ไม่ได้ผลเลยครับเอาง่าย ทางเดียวนะที่เราจะสามารถกำจัดมันได้นะครับ <laughs> ขอเลือกอาวุธหน่อยนะมันจะมีอาวุธไหนที่สามารถข้ามได้เราก็มีแค่อาวุธเดียวแหละก็คือค้อนแบนหรือไม่ก็ มันมีทางเดียวครับมาเลย ผมจะเอาปืนจีการไปฆ่ามันซะหน่อยครับแต่มันฆ่าไม่ได้ครับเนี่ย ผมดึงซะขนาดมันยังดึงเลยอะ มันอืดไปไหม ผมว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วเราก็ต้องฆ่ามันด้วยไอ้นี่นะครับ แต่เราไม่สามารถกดได้นะครับ Skibidi พวกนี้นี่โอ้โหช่างมันร้ายกาจจริงๆนะครับ มากูจะฆ่ามึงไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายดูดิเขาว่ามันจะตายห่าหรือเปล่า ถ้าผมยิงสักขนาดนี้ มา กูหมดคำจะพูดจริงๆนะครับ มันเกิดมาใหม่ตลอดก็ไม่น่าแปลกเลยทำไมถึงมันกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่งก็ว่าแล้วไงทำไมถึงมันกลับมาใหม่ได้เพราะแม่งมันเกิดใหม่นั่นเองนะครับ เราต้องไปปราบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะหมดสิ้นนะครับแต่มันก็ไม่หมดสักทีนะครับ คือมึงจะอึดไปไหนกันครับพี่ อึดไปก็ไม่บอกกูนี่ ไอ้ห่าลากเอ้ย อึดไปไหนเนี่ย พวกนี้ ไอ้พวกจังไรตายซะ ตายตายหมด อย่าให้เหลือ ตาย เพื่อ <laughs> กูต้องทรมานมึงก่อนตาย มาครั้งนี้มึงต้องดีสปอร์ไปแล้วล่ะ โอ้โหมันกำจัดยากจริงนะเนี่ยผมยิงไปกี่แม็กแล้วก็ไม่รู้นะครับ มันก็ไม่หมดสักทีนะครับโอเคเหลือตัวสุดท้ายละตัวสุดท้ายแม่งไม่สู้เราเลยนะครับ มันก็ยังดีดี มันก็ยังสปอร์ใหม่เหมือนเดิมนะครับ ผมจะข้ามยังไงก็ไม่รู้นะครับ มาผมก็สู้มันต่อไปแล้วถึงแม้มันจะสู้ไม่ได้แล้วก็ขอสู้มันให้มันคุ้มค่ากับราคาที่เราเสียไปก็แล้วกันนะครับ นี่เรายืมหมดยืมเครื่องมือของ เอ บี บี มาช่วยนะเนี่ยถ้าเราไม่มีเครื่องมือ เอ บี บี ป่านนี้เราคงตายไปแล้วไง เลย อดีต Skibidi เอื้อเป็นไงตายตายตายซะอ่าเป็นไงตายไปดิ โอ้โห คือเราไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับ คือแบบมันเกิดมาใหม่เรื่อยๆอ่ะโอ้โห คือผมไม่สามารถใช้เอาอะไรฆ่ามันได้เลยอ่ะ อย่างขนาดค้อนแบนก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับ เหมือนตอนนี้มันเริ่มจะอึดขึ้นนะครับ ผมข้ามไปทุกทีก็ไม่ตายสักที นี่เราฆ่าตัวนี้ไปนะหมดโอ้ไปซะ มันเป็นอะไรของมันเนี่ย ขนาดเนี้ยที่ ผมเริ่มจะไม่ไหวกับมันแล้วนะครับ คือผมมีมันต้องมีทางเลือกที่จะสามารถฆ่ามันได้ดิแล้วโซมันที่ผมฆ่ามันไม่ได้เลย โอ้โห my god มาเต็มเลยมึง กูขอขึ้นรถหน่อยแล้วกัน มาไอ้ Skibidi ไม่ตายใช่ไหม เจอรถกูหน่อยชนไปดิเป็นไง ถึงแม้จะขับรถชนไม่ได้ แต่ขอให้มันคุ้มค่าหน่อยก็แล้วกัน มาเลย พวก Skibidi สวะ หมดคำพูดกับมึงแล้ว ชนไปดิ โอ้โหขับรถชนยากใช่ไหมชนไปดินั่นแหละเจอ ยากูหน่อยโอ้โหแม่ง โดนลุมเละเลยครับผม เราไม่มีระเบิดอะไรเลยที่เราจะ พีซีได้เลยนะครับ เราไม่มีระเบิดเลยเอาง่ายครับถ้าเรามีระเบิดก็เรามีแค่ปืน อาร์ พี จี ง่อยๆอ่ะหนึ่งนะ คือเรามีแค่อาวุธที่มาจากคอมพิวเตอร์ต้องเล่นในคอมเท่านั้นอ่ะ แต่นี่เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยอ่ะเราต้องรอชะตากรรมอย่างเดียว มา ผมว่าเราต้องมีความหวังอยู่นะมันอาจจะยิงได้อยู่ มันยิงไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ลีเชต เดี๋ยวผมลองตีตัวนี้ดูนะไม่แน่อาจจะตีติดก็ได้ มันตีไม่ติดเลยคือผมขอ restart หน่อยแล้วกันนะมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ restart ก่อนแล้วกันนะ ไอ้ Skibidi แม่งทำลายเมืองไปไม่ใช่หรอแล้วมันเมืองก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ มาครั้งนี้นะผมว่าน่าจะน่าจะได้แล้วมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน เราอาจจะมีทางเลือกที่เราจะสามารถฆ่ามันได้อยู่ มาฆ่ามันดู มันเราก็กดไม่ได้เหมือนเดิมครับ Skibidi โอ้โห คือเราหมดทางเลือกจริงๆครับเราก็ข้ามไปแล้วนะมันก็เกิดมาใหม่เหมือนเดิมเอ้า ตายซะแล้วนะผู้ชมเอ้า มันใช้งานได้แล้วเหรอครับ โอ้โหตายเลย ที่เราตายเพราะอะไรครับคือเราตายเพราะไอ้ไอ้ค้อนแบนในตำนานก่อนแม่งจะติดสักทีครับในที่สุด Skibidi มันก็ตายแล้วชม เออตายแบบ slow motion เป็นไงสมน้ำหน้ามึง Skibidi ก่อนจะกำจัดมันได้สักทีครับโอ้โห คือแบบ ผมต้องใช้ค้อนแบนนะคือค้อนแบนผมก่อนจะใช้แม่งจะติดไอ้บ้า เออคือมันเป็นค้อนอันนี้น่าจะเป็นค้อนของแอดมินนะค้อนนี้ร้ายแรงอย่างมากนะในที่สุดเราก็สามารถปราบ Skibidi Toilet ไปเรียบร้อยแล้วในที่สุดก่อนจะปราบได้สักทีครับปราบทั้งบอสแล้วก็ปราบทั้งลูกสมุนของมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็หวังว่าไอ้ Skibidi Toilet เนี่ยมันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับก็เราโทรหาบอสเลยดื้อดื้อดื้อเอาบอสโทรมาแล้วบอสก็โทรมาหาเฉยเลยฮัลโหลครับบอส เอ บี เอ บี เอส เออนายกำจัดไอ้ Skibidi ที่มันกลับมาอีกครั้งหรือยังล่ะอ๋อผมกลับมาแล้วผมกำจัดไปเรียบร้อยนะผมก็หวังว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับท่านเออก็ดีมากนะแหละที่นายกำจัดไปแล้วเนี่ยเอาเงินไปเลยสองร้อยล้านเนี่ยจะเป็นเงินที่ เอ บี บี เป็นส่วนแบ่งให้เราขอให้นายโชคดีกับเงินที่นายได้แล้วกันนะขอบคุณนะครับบอสเออฉันก็ยินดีนะโอเค ท่านั้นเราก็ขับรถซูเปอร์สปอร์ตของเรากลับบ้านกันแล้วกันนะไม่รู้รถใครก็ไม่รู้นะมาจอดแถวนี้กูก็ขโมยแม่งแล้วกันนะโอเคกูไปแล้วสวัสดีครับผมไม่อยู่แล้วจะจบคลิปเนี่ยผมบอกตามตรงเลยผมจะมีอะไรจะบอกท่านผู้ชมเป็นครั้งสุดท้ายนะกับโปรเจกต์ Roblox เอ บี บี and A B S เนี่ยผมบอกตามตรงว่าผมกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะผมก็กลับมาทำให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึงเล่นๆไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าผมก็ อยากจะกลับมาทำแบบศัตรูอื่นไหมก็อยากจะกลับมาทำนะแต่ผมเอาศัตรูแบบตัวเดิมเพื่อมากลับให้ท่านผู้ชมได้หายคิดถึงไปก่อนเนาะเดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตเนี่ยถ้าผมมีคอมพิวเตอร์เมื่อไหร่นะไม่แน่ผมอาจจะเอามาล่าท่านผู้ชมในเล่นเล่นในคอมอย่างแน่นอนนะเพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่ได้สักทีนะ อืมถ้าผมได้เนี่ยผมคงเสร็จไปแล้วครับผู้ชมผมคงจะเล่นในคอมเอามาล่าให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอนแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีคอมไงเพราะว่าคอมพิวเตอร์ผมพังไปแล้วไง ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะโอเคก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะไปแล้วครับสวัสดีครับ